Black white กูไม่รู้กูอินดี้ Black white กูไม่รู้กูอินดี้
สวัสดีครับ ผม Black White ครับ
โอ้ยเจ็บไปเหี้ยพอเอานะครับวันนี้นะครับรายการไม่ว่าเรานะมีคลิปพิเศษนะครับวันนี้เป็นช่วงที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับนานๆทีนะครับผมก็จะเป็นช่วงพิเศษนะครับ EP 1ของเราเลยใช่ป่ะ ก็จะเป็นเป่ายิ้งฉุบนะครับใครแพ้จะมีบทลงโทษนะครับ ส่วนรายละเอียดไปดูเลยครับ
Stop, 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 stop in my mind, my, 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 my.
จากตอนเมื่อกี้ จะมายิงฉุบกันแล้วตอนนี้เด็ดแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
ครับ เอาไง
มาเริ่มกันเลยนะครับ
มา
ครับ อะไรของคุณครับ
เอาใหม่ครับมันจะไม่ตั้งตัวครับ
คุณจะเล่นอีกนานไหมครับ
ยัง ก็กูฉุบถูกแล้ว
คุณจะเล่น อีกนานไหมครับโอเคมาเอาเริ่มเลยครับ
โอเค
จุ๊บแหมแจ๊ เอาใหม่ครับ อะไรของคุณครับคุณมั่วไหมครับ โอ้
ดี
จุ๊บมาจุ๊บ
เสร็จกู
ใครแพ้สามตานะครับคุณเอาใหม่ครับมันไม่เกี่ยวครับต้องให้ชนะสามตานะครับต่อเกมได้ครับ
โอเคครับหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เอ้ย1-1นะครับ 1-1 โอ
โอ้ไม่เคยกลัวอยู่แล้วค้รับไม่เคยกลัวอยู่แล้วจริงๆโอ้
ผมชนะชัวร์ครับงานนี้ผมชนะชัวร์
มันแค่แอมเล็กน้อยครับไม่ต้องห่วง
มาครับ อุ้ยสองอีกแล้ว
2-1ชนะชัวร์
ผมหลับตาอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ยหล่นเอาใหม่โทษ
โอ้ย2-2
โอ้แช่ มา
นะครับ
ผมชนะแน่ครั้งนี้ครับรับรองไม่ต้องห่วง ดูดีครับดูดี ยังอุ้ยคุณนะแล้วนี่หว่าเมื่อกี้
อะไรคุณมั่วไหมครับ
เอาไป
เอ้าตื้อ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  เสร็จกูแน่ ของที่ผมเตรียมไว้นะครับคือปากกาเมจิกใช่ไหมครับ ผมจะเขียนนะครับทุกคนครับมาดูใกล้ๆครับ
รถมาไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะถ่ายหน้าบ้านนะครับ
ทุกคนดูนะครับ ผมจะเขียนหน้านะครับเฮ้ย
เฮีย
ยากครับหันไปดูเลยครับกล้องดูเลยครับ
คนลุกเลย ไอ้เหี้ยว่าดีๆดิ
คุณ เสียเลยนะครับ ดูนะครับดูหน้าเขานะครับขีดนะครับ
เจ็บน้อย
ดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่พอครับได้ตามสบายครับนี่ คุณต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูครับ
พอแล้ว
ดูก่อนที่ ดูก่อนดีผมจะว่าได้
โอ้ยมาสิวกู
นี่ นี่ใจนะครับต้องเขียนว่านี่ B มี
กะตี้เหี้ย
นี่ครับ กันไกล
ไม่ใช่ครับหนึ่งครั้งสามครั้งต่อหนึ่งทีเหี้ยขนลุกไปแล้ว
โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ ได้เลยครับมา จัดไปหน่อยอันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับผมจะใช้ไม่ได้อีกนะครับ
ผมใช้ได้ครับ
นะครับ
เอามานี่ตั้งไว้
นี่
มา ปุ๊บ
อุ้ย
โอ้เชีย
1-1นะครับ โอ้ย2เลยนะครับ
ชิบหายแล้ว
อุ้ย3แล้ว ใช้แป้งคุณได้ไหมครับ อุ้ยใช้ไม่ได้โอ้โห
ได้ครับได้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 
ไม่ได้
ได้
ได้ครับได้เลยครับ
ไม่น่าบอกว่าได้เลย
เอ้ยเทไหนเทไหนครับ
ใส่ ในมือก็ได้
คุณต้องใส่ในมือครับคุณเงยหน้ามานี่หน่อยครับ หันไปดูหน่อยนะให้ดูกล้องหน่อยนะครับ นี่ครับดูหน่อยครับนี่หัวมันนะครับเผาไม่ได้หมดเลยนะครับนี่ครับนี่หัวมันนะครับ ผมบอลเดี๋ยววันนะครับนี่หัวมันนะครับโอ้ย ยังไง
เหี้ย
Black white
โอ้
จะลุ้นนะครับว่าใคร
โหเหนื่อยเหี้ย
คนที่ชนะรวดทั้งสามตอนนะครับสามตอน ครั้งที่สามใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าผมชนะครั้งนี้ผมจะใช้ได้หมดทุกอย่างรวมหมดเลยนะครับแต่ถ้าคุณทิวชนะก็สะสมไม่ได้3รอบนะครับ3รอบนี่คือ
กูไม่เข้าใจ
1 ถึง 3ก็ไป
กูไม่เข้าใจ
1 ถึง 3รอบนึงใช่ไหมครับแล้วก็1 ถึง 3 รอบนึง
กูไม่เข้าใจเหี้ยไม่ยุติธรรมเลยสัส
จับปั๊บมาลิ้นจุกแล้ว
นะแน่ๆไอ้สัสอันนี้มันแค่ confirm เล็กน้อย นี่ดูด้วยก่อน
นี่ confirm ของเขาเนี่ยครับ confirm โอ้โห confirm
ออร่า
ออร่า
ออร่าครับออร่าดู
มาครับมายิงชุบไปแล้วครับอย่าเสียเวลาครับ ชุบโอ้ย เอาอีกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ครับ
กูนะมันก็ได
เอาเลย้ใช้ได้ทุกอย่างใช่ไหมครับคนชนะหมดผมจะขอเล่นของสูงเลยนะครับ
เหี้ย โอ้ เจ็บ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 ขอมือนะเหี้ยไม่ใช่หมาไอ้สัตว์
ขอมือคุณหน่อยครับขอมือคุณหน่อย โอ้คุณ
โอ้ยเจ็บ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 
จะ เฮ้ยคุณอย่าอยู่นิ่งๆดิ คุณเนี่ยเอ้า
ขอให้กูมีบุญในสัตว์
โอ้ยโดนมือเองโอ้ย ดูนะครับ
สองสองสอง
ดูนะครับดูนะครับ
สองทีพอเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บพอพอพอ
โอ้ยแล้วมือนี้นะครับ สวยไหมครับยังไม่ลงเลยครับยังไม่ลงอยู่นิ่งๆหน่อยครับคุณทิวมันยังไม่ลงนี่ครับ
สวยพ่องเลยสัส สันมาแล้ว
อย่าดังครับอย่าดังเดี๋ยวลมมันเข้านะครับอันนี้หยด
โอ้ยเย็ดแม
หนึ่งนะครับหยด่ที่หนึ่ง
เย็ดเค
ต้องให้ได้5หยดนะครับ
ให้ห้องสามห้อง
5หยดครับโอ้หยดที่ 2นะครับ
โอ้ย สองแล้วครับสองแล้ว
หยดที่3นะครับดูครับดูครับ ผู้ชมดูนะครับอุ้ยที่3
สามพอครับสามพอสามพอ
3ก็ได้ครับแล้วได้อยากสงสารครับนะครับที่2ครับเป็น
สามรอบแล้วครับกูแพ้ครับสามรอบ
พาเท พาเทนะครับ
ไม่เป็นไรครับคอนเสิร์ตใหม่
พาชิปแล้วก็
ไม่ no
ได้
no
ไม่เอาไม่เอา
no สามสี่
คุณขอมือคุณขอมือคุณนะครับอีก2มือครับคุณตามใจไหมครับกดตามใจได้ครับยืมมือครับผมจะ ปิดแม่งให้หมด
ขนกูครับขน
เดี๋ยวคุณจะดูครับ
มันขี้โกงครับมันขี้โกงไม่ห่วงมันขี้โกง
ครับ
มันขี้โกงครับดูก็รู้มันขี้โกง
มันไม่ขี้โกงครับ
เฮียมันไม่โดนเฮียเลย กูโดนไปสี่ห้าอย่างนี่ไอ้สัตว์
มันมีคนมีบุญครับคนอย่างผมมาผมบอกเลย
คุณห้อง
นี่ครับ นี่
ใส่ชุดนี้ไม่ต้องห่วงครับจะนอนครับ กูขอ
อะไรของคุณครับ
แป๊บนึงครับลงตีนก่อน
คุณบ่นอะไรครับ ผมขอนะครับทีนี้ขอทีเด็ดมาหน่อยคุณตกลงไหมนะครับ นี่
ตกอารมณ์อะไรวะ
อะไรวะ
บอกว่าสามทีเฮีย
อะไรคุณ
ยิงจูบ
บอกแล้วยิงฉุบแล้วก็บอกเห็นปะ
ยิ่งฉุบเลยเหรอก็ได้คุณเอาผม คุณยิ่งกันวันนี้เลยก็ได้ครับ
ครับมา
มาครับ ชุบ คุณนะครับผมจะขอเป็นรอบที่2ได้ไหมครับผมชอบครับโอ้ไม่เอาดีกว่าผมขอ
เจ็บเจ็บ
นี่ดีกว่านะครับ
เจ็บเจ็บแมวหน้า
คุณครับ
ไอ้เหี้ยยิงฉุบสามรอบ
โอ้23รอบได้เลยครับ
ไอ้ปะควาย
ผมลืมครับไม่ลืมไม่ได้เลยครับมาครับ
ตามกฎครับ
อึ๊บ
โอ้โหสองรอบเลยครับ โอ้โห อะไร
สะสม
อะไรซาร่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับสะสมเอาอีกที ทีที่ 2ชิบหายแล้วครับ
สะสม
ชิบหายแล้ว
กูได้ครับกูได้ อะไรครับ นี่ครับแป้งครับอยากโดนเหมือนกันโดนแน่นอน
ผมไม่เอาไป
ขออะไร แม่แกล้งกูมาเยอะไอ้เหี้ยตัดได้ครับมันได้เลย โดนไปหมดครับวันนี้แป้งซื้อมาเป็นไรครับนิดเดียว ครับโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเหยียดแม่ง เดี๋ยวดู
<laughs>
โอเค
คุณพอใจคุณยังครับ
โอเคครับ มาเริ่มครั้งที่สองครับ ยังไม่มีหมด หล่อนะครับทรงนี้แน่นอนที่สุดโอ้โหออร่าเยอะนะ มาครับ ไม่เคยกลัวอยู่นะสัพยุทธ์ครับผม โอ้โห
ผมจะเอาคืนคุณ
ขันแป๊บนึงเก่า มา What the hell
ว่าจะฮึบพ่อมึงเลย มา แค้นต้องเอาคืน หลับตาตีหมาเอ้ย
เย็ดเค
ผมขอเอาคืนนะครับนะ
พอแล้ว
ไม่ขอคืนนะครับเมื่อกี้คุณ อุ้ยมันเยอะ ไม่เอาดีกว่า
มันไม่เอาอ่ะ แสบแล้วเนี่ยน้ำตาเทียนมันย้อย
ไอ้
เร็วเดี๋ยวคลิปมันนาน
ดีกว่านะครับ
เฮ้ยพอเจ็บ
นี่นะครับ
เอาของซ้ำไม่ได้ครับ
เอาของซ้ำไม่ได้ โอ้ย ของซ้ำไม่ได้
กันใกล้เอามาเอาตัดให้ผมนะครับ
ไม่ได้ครับอันนี้ผมต้องใช้วิทยาญาณในการรับชมนะครับ
เฮ้ยผมไม่ตัด
คิวก็ได้ครับคิวบิ๊กเบไทโทนะครับ
พี่เบย์ไทเท
อะไรของคุณครับผมพูดตามใช่ของผม
พี่เบย์ไทเทไม่มีครับ
คุณครับมาใกล้ๆนะครับอย่าชุนนะครับ เอานี่ ยังไม่ออกสิครับยังไม่โดนสิครับกันไกรไม่คมครับ มีคนดูนะครับ
พอแล้วครับ โฮลีเชียนนะครับ
คิ้วคุณหายไปไหนครับ
ไม่หิวข้าวครับไปซื้อข้าวก่อน
คิ้วคุณหายไปไหนครับ โอ้นะครับ ก็วันนี้ก็ หมดแล้วใช่ไหมครับของเขาแล้ว อ๋อหมดทุกชิ้นแล้วนะครับ โอ้ยังเหลืออยู่ชิ้นเดียว
นะครับแต่ว่าคือ
เดี๋ยวต้องมายิงฉุบกันอีกตานึงครับผม
หมดเวลาแล้วครับหมดเวลา
ไม่เอาครับขอยังเหลืออย่างอยู่ท้ายนะครับมาทัดมา ทันนะครับมายิงฉุบกันเลยนะครับ ตึ๊ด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 
เขี่ยพอไปดูท้า อะยังไง
ยังไงก็ได้ครับ
ยัง สัตว์
แต่เด้อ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  ลาก่อนครับเพื่อน
อะไรอย่างนี้
กระดาษครับไม่เกี่ยวครับคุณโกงนี่โกงจะมี
โดนมากูไม่โกงกันไอ้เหี้ย
ไม่เอาครับผมชนะแล้วครับ
นะครับ
เมื่อกี้
หน้าไม่เอาครับหน้าไม่เอา
ผมจะตีตูดมันใช่ไหมครับ
ทู
ใช่ครับคุณโกงตูดนะครับ ให้ผมดูครับ มันต้องโกงทางนู้นดิครับทางนี้มันไม่ได้
อายกล้องไอ้เหี้ย กูจะยิงได้
หนาทีนะนะครับ เพื่อ
เอาเลยตี
นี่ดูนะครับผมจะตี
อย่าเรียกตูดกู
ตีนะ
โอ้ย
ทีเดียวพอแล้วครับ วันนี้ก็
วันนี้ก็ไม่ไว้นะครับ
สนุกกันไปมากพอ
นะครับอย่าไปเล่นนะครับปากคิ้วไอ้เหี้ยโอ้โหหายไปครึ่งหลอดเลยคิ้วกู
สนุกกันไปมากพอเลยนะครับวันนี้
วันนี้ก็ Black White รายการ Black White TV นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามพวกเราได้ที่เพจใต้ข้างล่างนะครับ
ใต้คลิปข้างล่างครับแต่เพิ่งเขียนให้เขียนไม่เป็น ใต้คลิปนะครับ
วันนี้ก็กลับสวัสดีครับ